โดน ulti เราดิ นี่ fadeaway shoot เป็นไงล่ะ <laughs> ปิด job top form
I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
นั่นน่าสวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง bomzaghi4 เช่นเคยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราพักเบรกจากเกมฟุตบอลนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมไปลองเล่นเกมบาสเกตบอลบนมือถือเกมหนึ่งนะครับผมซึ่งลองเล่นแล้วติดใจดีเหมือนกันสนุกดีเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะจังหวะการ slam dunk แบบนี้นะครับ Dunk City Dynasty นะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันครับว่าจะสนุกสักแค่ไหนครับ ผมจะบอกว่านอกจากฟุตบอลแล้วนะครับก็มีบาสเกตบอลเนี่ยแหละครับผมที่ผมคลั่งไคล้คลั่งไคล้ในการเล่นจริงนะฮะแล้วก็หาเกมที่ชอบเล่นมาเล่นด้วยนะครับตอนเด็กๆนี่คือโคตรอินนะทุกคนอินกับยุค เอ็น บี เอ สมัยชิคาโกบูลรุ่งเรืองนะครับผมไมเคิลจอร์แดนถึงขนาดหาเก็บสะสมการ์ด เอ็น บี เอ มาเลยอะตอนนั้นอะและในเกมนี้เนี่ยก็มีนักบาสระดับตำนานที่คุ้นเคยด้วยนะครับล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการเพิ่มตำนานระดับซูเปอร์สตาร์เข้ามาด้วยนะครับก็คือเจสันคิดแล้วก็เดิร์กโนวิสกี้นะครับกดเข้าไปส่องดู stat ดู skill ดูโปรไฟล์เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ skill ultimate นะครับ Phantom Steal ครับนี่ขโมยจากมือเลยฮะยืนไกลนะครับแต่ว่าคว้าหมับเลยครับแล้วก็สามารถดูค่าต่างๆได้นะครับนี่แต่ของดีแบบนี้เนี่ยแน่นอนฮะโอกาสมันก็ออกน้อยนะครับแต่มี rate บอกด้วยนะครับนี่ Player Drop Rate สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากเจสันคิดแล้วเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ player คนอื่นด้วยนะครับนี่ฮะลองสุ่มหน่อยเด้สุ่มครั้งหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ <laughs> ลองดูเด้ไปลุย ขอสักตัวหนึ่งได้หรือเปล่าครับการเปิดก็คือปาดเลยครับ ชวบเข้าไป ได้ไหมจ๊ะ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ย อ่า กอร์ดอนเฮเวิร์ด Dunk City Dynasty เนี่ยเป็นเกมแนวบาส street สาม วี สาม คล้ายๆกับการเล่นบาสที่หลายคนเคยเล่นแถวบ้านนั่นแหละในเกมเนี่ยจะมีทั้งแบบเราควบคุมผู้เล่นหนึ่งคนต่อทีมนะครับหรือว่าทั้งทีมแบบเล่นกับบอทซึ่งจังหวะการเล่นเนี่ยสำคัญมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงการส่งการชูตการ dunk rebound หรือการบล็อกนะครับเอาจริงนะส่วนตัวผมอะชอบจังหวะบล็อกมากๆนะครับมันสะใจไม่แพ้กับการ dunk เลยนะตอนแรกอาจจะใช้เวลาปรับตัวกับปุ่มควบคุมนิดนึงนะครับแต่พอจับทางจับจังหวะได้แล้วเนี่ยมันก็สนุกและลื่นไหลมากๆนะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าเจสันคิดกับเดิร์กโนวิสกี้เนี่ยเล่นยังไงกันในเกมนี้นะครับเจสันคิดเนี่ยจะเป็น point guard ที่คล่องตัวมากๆนะครับคุมเกมดีและจ่ายบอลแม่นยำสุดๆและจุดขายของคิดนะฮะก็คือ Ultimate Skill เนี่ยแหละครับ Phantom Steal นะฮะขโมยบอลยังโหดเลยส่วนเดิร์กโนวิสกี้เนี่ยจะเป็นตัวชูตสามแต้มระดับเทพเลยนะครับมีลูกยิง fadeaway ที่เป็น signature ซึ่งในเกมนี้ก็ถอดแบบมาได้สมจริงมากๆนะครับใครที่ชอบสไตล์ playmaker หรือสายยิงเนียนๆนะครับทั้งสองคนนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์สุดๆครับแต่เปิดได้ยากนะของดีต้องเปิดได้ยากครับ ในเกมนี้นะฮะก็จะมีโหมดให้เราเลือกเล่นได้หลายโหมดเลยนะครับผมเนี่ย สิบเอ็ด Point Dynasty จัดอันดับ Ranking นะครับ ห้า วี ห้า สาม วี สาม Classic นะครับ และแน่นอนครับ player ที่เราได้มาเนี่ย เราก็สามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับ เมื่อกี้ผมได้กอร์ดอนเฮเวิร์ดมานะฮะ forward จากบอสตันเซลติกนะครับ อัพไปเลยครับ train ไปเลย quick train ครับ ตันไปเลยปุ๊บเอาให้ตันครับ นี่ spin dribbling ครับ อัพให้หมด มีกิจกรรมมีอีเวนต์ให้เราได้เล่นกันเสมอนะครับผมเข้าไปเล่นเพื่อเก็บไอเทมเก็บรางวัลกัน และโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ ในเกมเนี่ยมีกิจกรรมฟรี Elite Player Trial ที่เราเนี่ยจะได้ลอง player ระดับ Elite ได้ฟรีด้วยนะครับ ของฟรีก็ต้องลองหน่อยนะ ลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปแล้วล็อกอินเข้าเกมเลยครับ ขโมย ขโมยนี่ไงแล้วขโมยได้ด้วย <laughs> แล้วก็บอลก็เป็นของเรานะครับ ดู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  ดู ulti ของเราครับ fadeaway three point โอ้ ติดบล็อกเลยวะ ขอขอขอ ว่างเข้าไปตรงนู้น มันก็มีความท้าทายให้เราได้กลับเข้ามาเล่นเรื่อยๆนะครับทุกคนนะเรียนรู้ไม่ยากครับ ulti เราเต็มเลยครับ ulti ของตัวนี้จะเป็น fake high jumper นะครับโดน ulti เราดินี่ fadeaway shoot เป็นไงล่ะ <laughs> ปิด job top form ใครที่เป็นสายบาสหรือว่ากำลังมองหาเกมแนวใหม่บนมือถือนะครับ ลองโหลดดูเลยครับ Dunk City Dynasty ครับผมโหลดฟรีได้ทั้ง iOS และ Android นะฮะ คอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับผม ใครเล่นอยู่ชอบตัวไหน หรือมีใครเปิดได้เจสันคิดหรือเดิร์กโนวิสกี้ได้เนี่ย บอกด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ไปลองเล่นดูครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi four bomzaghi review นะครับ ทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเล่นต่อ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something.